ตามที่จังหวัดตรังอนุมัติโครงการส่งเสริมการออมและพัฒนาทักษะทางการเงิน Financial Literacy ให้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหาดสำราญดำเนินการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความรู้และการบริหารจัดการทางการเงิน ให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมายมีการออมและทักษะในการบริหารจัดการทางการเงินของครอบครัว และสนับสนุนกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเป็นเครื่องมือในการส่งเสริมการออม และสนับสนุนให้ประชาชนและครัวเรือนกลุ่มเป้าหมายมีความอบอุ่น มีการพึ่งพาตนเองของครอบครัว กลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย สมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านนาควร ณ บ้านนาควร หมู่ที่ 5 ตำบลตะเสะ อำเภอหาดสำราญ จังหวัดตรัง โดยการดำเนินโครงการดังกล่าวได้รับเกียรติจากนางสาวรัตจิรา พูลเกิด พัฒนาการอำเภอหาดสำราญ ร่วมเป็นวิทยากรบรรยายในหัวข้อการออมและการบริหารจัดการทางการเงิน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเทคนิคการบริหารจัดการหนี้เพื่อกลุ่มเป้าหมายที่เข้ารับการฝึกอบรม ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการออมและการบริหารจัดการทางการเงินที่มีประสิทธิภาพ จะสร้างภูมิคุ้มกันทางการเงินเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของกลุ่มเป้าหมายให้ดียิ่งขึ้น อีกทั้งโครงการดังกล่าว กลุ่มเป้าหมายที่เข้ารับการฝึกอบรมได้ฝึกอาชีพการทำแกงไตปลาแห้ง เพื่อพัฒนาทักษะในการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ โดยมีนางสาวจรี ใจตรง ครู กศน. ตำบลตะเสะ เป็นวิทยากรฝึกอบรมอาชีพให้แก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรม